ติดไหมสาวอะติดไหม
ไม่
แหมเมื่อกี้แม่ไม่ได้เปิดกล้อง
ไม่
บอกว่าติด
ไม่
ถามว่าจะติดสาวไหมติด
ไม่
พอเปิดกล้องปุ๊บ
ไม
ถามว่าติดไหมบอ่กไม่เลย
ไม่ ไม่
อุ๊ยโตมาจะเอาเมียไหม
ไม่
ทีเวลานี้
ไม่
เอ้ายังไม่พูดอะไรเลย ทีเมื่อกี้ไม่เปิดกล้อง บอกว่าจะเอา จะเอาแฟนไหมโตไปจะเอาแฟนไหม
ไม่
โตขึ้นมาจะเอาเมียไหม
ไม่
อือหือลักปากหมาเนี่ย แล้วตอนแม่ไม่ถ่าย ยังไม่ถ่าย ไม่ได้เอากล้องถ่ายทำไมบอกว่าจะเอาฮะไปเลย ไปเลย
ตายแล้วมันให้ที่มันอยู่ดีแล้วก็
โอ้โหไม่ว่าหรอกไม่ว่า
โอ้ ยมึงก็ได้มันอยู่ดีอย่าไปจี้มันอีกหน่อยอย่าไปจู้จี้มัน
หอมก่อน
มันคิดที่ให้ก็หมดขึ้นให้อะไรกูก็หนวกหู.